ไปติดตามความพร้อมกันแล้วไปดูเรื่องราวของสถานะหัวใจของซูเปอร์สตาร์นักเตะทีมชาติไทยคนนี้กันหน่อยอย่างเจ้าก้องเกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์ที่มีข่าวนะครับในโลกโซเชียลว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่ครับ ที่ว่าปลูกต้นรักเนี่ยเป็นเรื่องของหัวใจนะครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่มีผู้แชร์ภาพของเจ้าก้องเกริกฤทธิ์ ทวีกาญจน์กับเอมิกา หน่อสกูลคมพิธีกรสาวสวยจากรายการโตโยต้าบอลไทยไดอารี่ซึ่งทั้งคู่นะครับก็มีการโต้ตอบและส่งข้อความคิดถึงกันผ่าน Instagram จนเกิดประเด็นว่าเจ้าก้องกับน้องชะเอมเนี่ยอาจจะเป็นคู่จิ้นหรือไม่ก็อาจจะเป็นคู่จริงกันเลยล่าสุดครับผู้สื่อข่าวที่เกาะติดความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้สอบถามถึงเรื่องนี้จากเจ้าตัวแต่เมื่อถูกยิงคำถามเข้าไปนะครับเจ้าก้องเกริกฤทธิ์เนี่ยก็ได้แต่หลบเลี่ยงก่อนที่จะเดินออกไปแบบเขินอายครับ
สวัสดีครับก้อง
ดีครับ
ครับได้ข่าวมีเรื่องกับน้องชะเอมพิธีกรเป็นไงบ้าง
ก็ ไม่มีอะไร ว่ากันครับ
แหมผู้สื่อข่าวของเราก็เล่นไปถามเอาหน้าห้องน้ำเลยนะครับ <laughs> ก็เลยตอบไม่ตรงคำถามแบบนี้เอาละครับย้ำอีกครั้งนะครับทีมชาติไทยจะพบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ในวันที่หกตุลาคมแข่งขันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาครับตามเวลาของไทยจากนั้นจะพบกับอิรักนะครับ ที่ประเทศอิหร่านที่สนามกลางครับในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีก็อย่าลืมชมแล้วก็เชียร์กันนะครับ